En, en gang så så jeg den filmen med biler, og jeg har den filmen med biler på bussen min.
Ja.
Ja. Og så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  krasja han røde bilen, han røde racerbilen inni busken, og så fikk han busk på ho på toget.
Å nei.
Og så falt han brune bilen med heis bak seg.
Aha.
Med en sånn der som man kan fiske med. En sånn stang bak seg. Og så falt han ned i, i Tengristallsen. <laughs>
Ja, gjorde det?
Ja. Ja, det gjorde den brune bilen
Ja.
med stang bak seg. Fiskestang.
Fiskestang?
Vi skal ikke
Ja.
mate. Vi skal ikke mate med
สวัสดี ค่ะมื้อนี้เพชรกสิมาเล่าเรื่องการประหยัดเงินค่ะ
brød.
เคล็ดลับ ความ ร
Lager du en runding?
วยรวยรวยรวยหรือว่า
Se hva Tarjei gjør.
Secret getting rich เด้อค่ะเด้อ
Han tegner på bakken.
Secret getting rich เด้อค่ะเด้อมาฟังกันเลยค่ะ มื้อนี้เพชรก็ขอนำเสนอถามถามถามคือหยังคะ นั่นก็คือ
Bare unntatt hudet!
การประหยัดค่ะ นั่นก็คือการประหยัดเงินโดยการบ่จ่ายค่ารถเด้อค่ะบ่จ่ายค่ารถ ตั๋วรถไฟ ตั๋วรถโดยสารค่ะ เพราะว่า เพราะว่าตอนเพชรมาทำงานค่ะ เพชรสามารถนั่งรถบัส นั่งรถเทบาน เทบานก็คือรถไฟฟ้าที่เห็นทั่วๆไปนั่นแหละค่ะ สามารถนั่งมาจากที่ทำมิที่บ้านมาทำงานได้ค่ะ
Jeg ser på
แต่ว่าเพชรบ่ใช้ค่ะ เพราะหยังฮู้บ่ค่ะ ประหยัดเงินค่ะ เดือนหนึ่งจ่ายละเจ็ดร้อยกว่าโคนนะคะเจ็ดร้อยกว่าโคนคูณเจ็ดร้อยกว่าโคนคูณ สามจุดหก ไปตอนนี้เงินบาทอยู่ที่ สามจุดหก ต่อหนึ่งโคนค่ะ เพชรกับประหยัดเดือนหนึ่งประมาณเจ็ดร้อยกว่า เพราะว่าเพชรใช้เวลาการย่างคันแม่นหน้าหนาวเพชรก็ย่างคันแม่นหน้า
Lurer på hva som
หน้าใบไม้ร่วงหน้าอ่าใบไม้ผลิหน้าร้อนจังซี้เพชรก็สามารถปั่นจักรยานมาเฮ็ดงานค่ะคันบ่มีหิมะเนาะค่ะเพชรก็ปั่นจักรยานมาเฮ็ดทำงานได้เลยสบายหนึ่งได้ทั้งสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสองได้ทั้งความประหยัดค่ะใช้เวลาบ่โดนในการมาเฮ็ดงานนำพร้อมคันแม่นเพชรนั่งรถไฟเด้อค่ะ เพชรต้องนั่งไปเปลี่ยนป้ายนั่นป้ายนี้นั่งรถบัสก็ต้องอ้อมขับอ้อมใช้เวลารถติดโน่นนี่นั่นประหยัดประหยัดประหยัดเวลาอีกต่างหากค่ะ พอปั่นจักรยาน หลังจากเลิกงานแล้วค่ะ เกิดหยังขึ้นปั่นจักรยานรอบก็จะเข้าบ้านได้ค่ะ ไปเบิ่งวิวหาคลิปหาโน่นหานี่มาให้เพื่อนๆได้ชมประหยัดเงินเดือนหนึ่งเจ็ดร้อยกว่าคนคูณไปปีหนึ่งค่ะ ว่าเพชรสิประหยัดเงินได้เท่าใดค่ะ แล้วเฮาก็เอาเงินส่วนนั้นไปใช้อย่างอื่น ตอนนี้เพชรก็สิประหยัดเงินเพื่อซื้อรถจักรยานไฟฟ้าค่ะ เพราะว่ามันเนินสูงแฮงเวลาขึ้น ถ้าได้ใช้ไฟฟ้าอ่ามันก็สิดีต่อเพชรขึ้นเร็วบ่ต้องย่างจังซี้นะคะ แต่ว่าคงอีกบ่ฮู้ว่าตอนใดนะคะเด้อนั่นล่ะค่ะ นี่คือการประหยัดของเพชรค่ะ แล้วก็เวลาเพชรไปเที่ยว เพชรก็สามารถใช้จักรยานไปเที่ยวรอบในเมือง สามารถจอดโน่นจอดนี่หยังได้ทัวร์สวนศูนย์เหรียญทัวร์ทัวร์ศูนย์เหรียญก็คือเพชรนี่แหละค่ะบ่ใจจ่ายจักบาท เวลาไปเก็บเห็ดก็ปั่นจักรยานไปเก็บเห็ดได้เลยค่ะ นี่คือความประหยัดค่ะ เพื่อนเพื่อนเฮ็ดได้บ่ไผเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไผเฮ็ดบ่ได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่เพชรอยากมาเล่าให้ฟัง
นี่แหละค่ะเคล็ดลับความรวย Secret getting rich ของเพชรก็คือหลีกเลี่ยงการใช้รถประจำทางใช้จักรยานแทนค่ะ ไปเที่ยวหรือไปที่ต่างๆ เพชรก็ใช้จักรยานแทนประหยัดได้เยอะค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคือเก่าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ